ค่ะนี่ก็มาต่อการใช้กล้องตอนที่ 2 นะคะ ก็ ตอนนี้เราก็สามารถที่จะสร้างกล้องขึ้นมา layer กล้องขึ้นมาใช้ได้แล้วนะคะใน After Effects นะคะ ก็แต่ก็ยัง การควบคุมกล้องเนี่ยก็ยังคงมีข้อจำกัดนะคะ มีข้อจำกัดยังไงเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังต่อไปละกัน เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนมุมมองนะคะ ตอนนี้เราเป็น Top View อยู่นะคะ ก็จะเห็นว่า ถ้าขยับ point of interest เนี่ย มันจะเป็นการขยับ จุดโฟกัสตรงนี้นะคะเลขตัวแรกจะเป็นขยับจุดโฟกัสไปซ้ายขวา ส่วนตัวที่2ก็ ขยับจุดโฟกัสขึ้นลงนะคะแต่นี้อาจจะเห็นไม่ชัดนะคะ เพราะว่าเป็น top view อยู่ เดี๋ยวเราเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็น วิวจากด้านข้างแล้วกันนะคะ เป็น left view นะคะ นี่ก็จะเห็นกล้องจากด้านข้างแล้วนะคะ นี่เป็นฉากของเรา และขีดตรงนี้ก็จะเป็นตัวละครตายายของเรานะคะ ถ้าเป็น point of interest นะคะ ก็จะเป็นการขยับหน้ากล้องนะคะ ไปซ้ายขวาอย่างนี้ก็จะเห็นว่า หน้ากล้องก็จะบิดไปซ้ายขวาในขณะที่จุดโฟกัสมันยังอยู่ที่เดิมนะคะ ส่วนเลขชุดที่ 2 ของ point of interest เนี่ยจะเห็นว่ามันจะ ขยับ หน้ากล้องขึ้นลงนะคะ จุดโฟกัสก็จะถูกขยับขึ้นลงด้วยนะคะ ในขณะที่ตัวกล้องก็จะอยู่กับที่นะคะ ส่วน เลขตัวที่3จะเป็นการขยับจุดโฟกัสเข้าออกนะคะ อันนี้ถ้าเราไปตั้งตรง Camera Option ให้ เป็นหน้าชัดหลังเบลอนะคะอย่างที่ในวิดีโอที่แล้วก็จะเห็นว่า ตรงที่จุดโฟกัสอยู่เนี่ยตรงนั้นก็จะชัด แล้วก็นอกนั้นก็จะเบลอไปนะคะ รีเซ็ตกลับไปกัน ส่วน position เนี่ยก็จะเป็นการ จะคล้ายๆกันนะคะ จะคล้ายๆกันกับ point of interest เมื่อกี้นะคะสำหรับการขยับในแกน y นะคะการขยับในแกน y อันนี้ อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเดี๋ยวเปลี่ยนกลับไปเป็น top view แป๊บนึง สำหรับ position นะคะจะเห็นว่า ตัวกล้องเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ขยับนะคะแทนที่เมื่อกี้จุดโฟกัสจะขยับนะคะ จุดโฟกัสอยู่ที่เดิมแต่ตัวกล้องอาจจะขยับไปซ้ายขวามุมมองที่เราได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ Reset ไปก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนกลับเป็น left view อีกรอบหนึ่ง เพื่อจะไปดู position อันที่2เนี่ยมันจะเป็น ว่าจะเห็นว่าตัวกล้องเนี่ยขยับมีการขยับขึ้นลงนะคะตัวกล้องจะมีการขยับขึ้นลง ในขณะที่จุดโฟกัสยังตรึงอยู่ที่เดิมนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็นการ ขยับตัวกล้องให้เข้าใกล้วัตถุ หรือว่าไกลออกไปจากวัตถุนะคะโดยที่จุดโฟกัสยังอยู่ที่เดิมนะคะ ฉะนั้น point of interest จะเป็นการขยับจุดโฟกัส ส่วน position จะเป็นการขยับตัวกล้องเองนะคะ ส่วน orientation เนี่ยมันก็คือเป็นการ ขยับเรียกว่าหน้ากล้องนะคะ ขยับหน้ากล้อง หงายขึ้นหงายลงนะคะ โดยที่ตัวกล้องแล้วก็จุดโฟกัสจะอยู่ที่เดิมนะคะ ก็จะได้มุมกล้องแบบนี้นะคะแต่มันก็จะค่อนข้างจะเป็นมุมกล้องที่มันค่อนข้างจะสวิงเป็นวงโค้งๆนะคะพอดูจาก ภาพการเคลื่อนที่ของหน้ากล้องแล้วนะคะ แต่ทีนี้ ถ้าเราอยากจะ pan ขึ้นลงธรรมดานะคะ pan ขึ้นลงธรรมดา เนี่ยมันจะทำ ไม่ค่อย แบบว่าอยากจะให้จุดโฟกัสเนี่ย ขยับไปพร้อมกับกล้องเนี่ยมันจะทำไม่ได้นะคะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งแบบว่าถ้า กล้อง เคลื่อนที่จุดโฟกัสก็จะไม่เคลื่อน หรือว่าถ้าขยับจุดโฟกัสกล้องก็จะไม่เคลื่อนนะคะ มันก็อาจจะเป็นข้อจำกัดนะคะ เพราะฉะนั้น ในวิดีโอนี้เราจะสร้างสิ่งที่เรียกว่า Camera Control ขึ้นมานะคะ เพื่อจะช่วยในการ ควบคุมกล้องให้มันสะดวกขึ้นนะคะ Camera Control นะคะ ในที่นี้เราก็คือเป็นการสร้าง layer ขึ้นมาใหม่นะคะ เป็น layer ที่เรียกว่า layer ประเภท Null Object นะคะ ก็ไปที่เมนู Layer แล้วก็ New แล้วก็ Null Object นะคะ ก็จะสร้าง layer ใหม่ขึ้นมาแล้ว Null Object ก็จะเป็น เฟรมจะเป็นสีแดงนะคะสำหรับ Null Object เนี่ยก็คือ ปกติเราเอาไว้ใช้สำหรับ เอาไว้ควบคุมสิ่งอื่นอีกทีหนึ่งนะคะในกรณีนี้คือเอา null object เนี่ยเอาไว้ควบคุมกล้องนะคะแต่มันก็อาจจะเอาไว้ใช้ในกรณีอื่นๆได้อย่างเช่นเราทำแอนิเมชันมีหัวตัวแขนขานะคะเราสามารถจะเชื่อมสร้าง null object ขึ้นมา แล้วก็เอาเชื่อมกับแขน ของตัว character นะคะแล้วก็ใช้ null object เนี่ยควบคุมแขนนะคะ มันก็จะ ทำให้การเคลื่อนไหวเนี่ยสามารถทำได้สะดวกมากกว่าไป ใช้ การขยับที่ layer ของวัตถุนั้นหรือว่าของแขนนั้นนะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างของการใช้ null object นะคะ ในการที่จะเชื่อม เดี๋ยวเราจะเชื่อมกล้องเนี่ยให้เข้ากับ null object เราก็ใช้คำสั่ง parent นะคะเข้าไปที่ก้นหอยของ layer กล้อง แล้วก็จับมันลากไปปล่อยที่ null object นะคะ ทีนี้ camera เนี่ยก็จะถูกเชื่อมเข้ากับ null object อันนี้แล้วนะคะ เราจะเปลี่ยนชื่อ null นิดนึงละกัน เปลี่ยนเป็น camera control นะคะ ให้เรารู้ว่าnull object ตัวนี้เอาไว้ควบคุมกล้องนะคะ แล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนให้ layer เป็น 3D layer ด้วยนะคะ และทีนี้เราก็จะสามารถใช้ เดี๋ยวลองมาดูว่าการควบคุมกล้องจาก null object เนี่ยมันจะแตกต่างกับเมื่อกี้ยังไงนะคะ เรามาที่คำสั่ง anchor point นะคะ ก็จะเป็นการขยับกล้องนะคะ anchor point จะเป็นการขยับจุดโฟกัสนั่นแหละ ไปซ้ายขวานะคะ ก็ใช้ในการแพนได้นะคะ รีเซ็ตกลับไปกัน แล้วก็ anchor point ตัวที่ 2 จะเป็นการขยับหน้ากล้องขึ้นลงนะคะแล้วสังเกตว่า ทีนี้หน้ากล้องกับตัวกล้องอ่ะมันจะขยับไปพร้อมกันนะคะ ก็จะเป็นการทิ้วกล้องตรงๆนะคะ จากแบบเดิมที่ ถ้าไม่ใช้ null object แล้วเนี่ย การ เลื่อนกล้องขึ้นเนี่ยกลายเป็นว่า มันจะเลื่อนอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ตัวกล้องก็หน้ากล้องเนี่ยมันอาจจะทำให้มุมมองเนี่ยมัน ไม่เป็นตรงๆ ไม่ใช่การทิ้วขึ้นตรงๆ จะเหมือนแบบมีความโค้งนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนการซูมก็เป็นเลขตัวสุดท้ายนะคะ ก็ใช้ซูมเข้าซูมออกธรรมดานะคะ โอเค รีเซ็ตกลับไปกัน position ก็จะคล้ายๆกันนะคะ position ก็จะคล้ายๆกับ anchor point นะคะ ก็จะเห็นว่า เดี๋ยว เปลี่ยนมุมมองเป็น top view ให้เห็นตัวกล้องนิดนึงละกัน view ก็จะเห็นว่า ตัวกล้องเนี่ยมันจะเคลื่อนไปพร้อมกับหน้ากล้องด้วยนะคะแบบนี้นะคะ สำหรับการแพน ส่วนการทิ้วขึ้นลงนะคะ เดี๋ยว เปลี่ยนเป็นมุมมองด้านข้างนะคะ จะเห็นว่า ตัวกล้องกับหน้ากล้องมันก็จะเคลื่อนไปพร้อมกันนะคะ มุมมองการทิ้วกล้องการเลื่อนกล้องขึ้นลงก็จะตรงๆนะคะ ส่วนการซูมก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็คือซูมเข้าซูมออกได้ธรรมดา ก็จะเป็นการที่ ตัวกล้องก็จะเคลื่อนที่เข้าออกนะคะ จากวัตถุ orientation นะคะก็จะเป็นการ ขยับตัวกล้องนะคะขยับตัวกล้องหมุนตัวกล้องนั่นเองนะคะ นี้เซตแรก orientation จะเป็นการหมุนตัวกล้องขึ้นลงนะคะ เซตที่2ก็จะเป็นการ rotate ตัวกล้องนะคะ ไป รอบๆวัตถุนะคะมุมมองที่เราได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราจะเห็น ว่า ตัวละครเราก็จะอยู่ข้างหน้าฉากนะคะ แล้วก็ส่วน orientation สุดท้ายจะเป็นการ หมุนแบบเอียงนะคะซ้ายขวาประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นการสร้าง camera control ขึ้นมานะคะโดยใช้ layer null object นะคะจะทำให้การควบคุมกล้องเนี่ย มีอิสระมากขึ้นนะคะจากการใช้กล้องใน layer กล้องอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยว ไปวิดีโอต่อไปนะคะ อันนี้เราก็รู้วิธีการที่จะควบคุมกล้องแบบง่ายๆแล้วนะคะก็คือ การแพนซ้ายขวานะคะเราก็มา ขยับที่ position นะคะ position ตัวแรกซ้ายขวา ส่วน ทิวขึ้นลงก็คือการขยับที่ position ตัวที่2นะคะ การทิวขึ้นลงแล้วก็ซูมเข้าซูมออกคือไป position อันที่3นะคะ ส่วน orientation ก็คือจะใช้ เรียกว่าหมุนกล้องไปรอบวัตถุนะคะในแนวตั้งตัวแรกเป็นแนวตั้งนะคะ แล้วก็ตัวที่ หรือว่าแกน x rotation ตัวนี้ตัวเลขตัวแรกกับของ orientation กับ x rotation อย่างเงี้ยคืออันเดียวกันนะคะแต่ตรง x rotation ตรงเนี้ยที่เขาทำแยกมาว่าเราจะได้ใส่จำนวนรอบได้นะคะ แล้วก็อันที่สองคือจะเป็นการทิวกล้องการหมุนกล้องนะคะไปรอบๆวัตถุนะคะ แบบนี้ โอเคค่ะสำหรับเรื่องกล้องก็ จบเท่านี้นะคะเดี๋ยวไปต่อที่วิดีโอต่อไปเลยนะคะ